Wiring สายไฟเรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็น โฮซันสองหัวนะครับ เดี๋ยวกำลังจะทำการ test ระบบ เครื่องตัวนี้ถ้าไม่ทำเป็น ยู วี ก็ Sublimation นะครับ ตามออเดอร์ลูกค้า เดี๋ยวรอลูกค้าแจ้งมาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวทำการ test ระบบครับ หลังจาก wiring สายเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวจะทำการเซตโปรแกรมแล้วก็ test ระบบอีกทีหนึ่งโอเคครับ เครื่อง run ปกติแล้วครับ พร้อมใช้งาน โอเคครับ ผ่าน เดี๋ยวรอลูกค้า confirm อีกทีหนึ่งครับ ว่าจะทำเป็น ยู วี หรือ Sublimation สนใจสอบถามได้ครับ โมระบบเครื่องพิมพ์ครับ
เป็นคาพับ